สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ พี่น้องชาวสิงห์บรรทุกนะครับ ผมช่างนึกร้อยเอ็ดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถ6ล้อรถบรรทุก ทุกชนิดนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับมื้อนี้ผมก็ มี รถ มานำเสนอ ท่านลูกค้าทุกๆท่าน คือเก่าเช่นเคยนะครับ มื้อนี้นะครับมื้อนี้ผมที่พามาเบิง NPR 120 แรงปี39นะครับ NPR 120 แรงปี39ยาว5เมตรกว้าง2เมตร10นะครับ ขอกสูง พร้อมใส่งานเลยนะครับ รถตัวนี้นะครับรถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 285,000 บาทนะครับ สภาพนี้นะครับ 285,000 บาท สภาพนี้นะครับ หรือท่านลูกค้าท่านใดที่ให้ทีมงานเราเก็บสีให้ไม่กะ จังเขามาคุยกันอีกเทียนึงนะครับ พาทุกท่านมาเบิ่งคัสซี่ นะครับ ที่พามาเบิ่งคัสซี่นะครับ คัสซี่งามนะครับคัสซี่งาม งามตลอดเส้นเลยนะครับ คัสซี่งามตลอดเส้นเลย คัสซี่งามตลอดเส้น แค่ เจ้าของเก่าเพิ่นดามหลังมานะครับเพิ่นดามรางมานะครับเพิ่นดามรางมา เพิ่นดามรางมา คัสซี่งามตลอดเส้นเลยนะครับ เพิ่นดามรางมานะครับเพิ่นดามเพื่อความแข็งแรงนะครับแต่คัสซี่บ่มีผุบ่มีบวมนะครับ เพิ่นดามเพื่อความแข็งแรง บ่มีผุบ่มีบวมนะครับ กระบะเป็นกระบะไม้นะครับผมที่ปูพื้นเหล็กให้นะครับ เป็นกระบะไม้ผมที่ปูพื้นเหล็กให้ ยางเป็นยางเรเดียนยางเรเดียนทั้ง6เส้นเลยนะครับ เป็นยางเรเดียนทั้ง6เส้นเลย เฟืองถ่ายเอฟนะครับ เฟืองถ่ายเอฟแล้วก็เบรกลมนะครับ ภายในนะครับ ภายในก็ครบทุกชิ้นเลยนะครับ ภายในก็ครบทุกชิ้นเลยนะครับ ภายในครบทุกชิ้นเลย โอ้ขวากสูงพี่น้องขวากสูงคักแล้วกันนี่ ชิดมายกหัวหน่อยเร็ว NPR 120 แรง ปี39ห่างแท้นะครับ ยาว5 เมตร กว้าง2 เมตร 10ยางเรเดียนเฟืองไทยเอฟเบรกลม นะครับ พร้อมบรรทุกกันเลยนะครับ 285,000 บาทตามสภาพนะครับ 285,000 บาท เครื่องดีเลยนะครับ เครื่องดีเลย เครื่องดีเลยนะครับ NPR 120 แรงปี 39 ยาว 5 เมตร เครื่องไทย F เบรกลมนะครับ เครื่องไทย F เบรกลม บ่ดันนะครับบ่ดันนะครับ บ่ดันบ่อายนะครับบ่ดันบ่อาย285,000 บาท ผ่ากันก้มห่อนกันยังบ่ทันได้ถือแกเลยนะครับบ่ทันได้ถือแกเลย สำหรับท่านลูกค้าท่านใดนะครับที่ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0913544524 0913544524 นะครับ แล้วก็อีกช่องทางนะครับ ช่องทางเพจนะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับ ทางเพจ ช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับ ช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ เราก็ทาง YouTube นะครับ ซื้อขายรถบรรทุกบายช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมสร้างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ สวัสดีครับ